BrytonRider ร้อยเครื่องนี้นะครับ อาการแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็ลูกค้าส่งมาให้ทางร้าน Rocklee Bike ช่วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ของทางร้าน Rocklee Bike ให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการเปลี่ยนแบตเตอรี่เกรด Garmin ที่ทางร้าน Rocklee Bike เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ มีให้เปลี่ยน ให้กับ BrytonRider ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ Wahoo เราก็รับเปลี่ยนนะครับ Garmin ก็รับเปลี่ยนทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน Rocklee Bike ยินดีให้บริการบอกได้อย่างเดียวครับว่าแบตเตอรี่ ดีตามราคานะครับ ราคาสูงก็เกรดดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีขายในเว็บไซต์นะครับ อันนั้นเป็นของปลอมนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณานะครับ ก็อันนี้เป็นเกรด Garmin นะครับ มันมีหลายเกรดนะครับ จะให้อธิบายก็เป็นเรื่องที่ลำบากก็ต้องทำความเข้าใจกันเองนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน Rocklee Bike ยินดีให้บริการครับ